แล้วก็เพื่อนอีกคนหนึ่งของเรานะครับผม Stegosaurus ก็ก็จะเป็นมีความคล้ายๆกับตัว ตัวอะไรนะเมื่อกี้ที่เราดู <laughs> ตัวไทเซราทอปนะครับผม แล้วก็แต่ต่างกันอีกอันนึงก็คือเขาชอบกิน ground fruit นะครับผม ก็คือเป็นผลไม้ที่มัน ตามพื้น นี่อยู่ตรงนี้เลยจ้า อยู่ใกล้ๆน้ำด้วยจ้า เยอะเลยจ้า ตรงนี้ก็มีจ้า มาตรงนี้จ้า
Asset transported.
น่าจะโอเคแล้วเนาะ ชอบป่าแล้วเหรอ จะมีป่าแบบอื่นที่ อ่ะ เป็นป่าอีกแบบหนึ่งแต่คุณต้องขยับตัวหน่อยเฮ้ย <laughs> มาลูก สีประหลาดอยู่นะเนี่ย จะสู้กับพวกทีเล็กไหวไหมเนาะ คอยดูนะ
Asset has been delivered. Asset transportation in progress.
อ้าว สู้กันซะแล้ว ไอ้ชิปเป้ง มาบอกว่ามาให้เพื่อสู้กับทีเล็กนะสู้กันเองนะครับผม เพราะเป็นสายเลือดนักสู้ด้วยกันทั้งนั้น What? เพื่อนตกใจ อะไรครับเนี่ย
Delivery complete.
เฮ้ย นี่ทีเล็กแน่เลย ชัวร์ชัวร์ ใช่แล้วล่ะ <laughs> ดูไกลๆเหมือนกิ้งก่าน้อย แต่ตัวจริงมันน่าจะตัวสูงนะ ไปดูกัน ส่งมาเลย ส่งมาเลย ว้าว Hello.
Asset delivery confirmed.
อืมก็ตัวสูงกว่าเราอยู่นะ อยู่ได้ไหมเนี่ยลูก นั่นแล้วก็มานะครับผมกับ T-rex ของเรา ก็สภาพแถวนี้ก็ยังไม่เจอใคร ต้องเดินทางไปอีกไกลนะครับ จะเจอคู่กรณี รู้จะเดินผ่านไปถึงหรือเปล่า เพราะว่าต้องผ่านป่านี้ไป โอ้ยผมต้องถางป่าหน่อยดีกว่า ไม่งั้นเดี๋ยวเขาไม่ไม่มีโอกาสไปได้ อืม ถามว่าอยากให้ไปไหม ก็อยากให้ไปดี จะได้กัดกัน <laughs> เออ จะเป็นคนแบบนั้น อืม ถ้าอยากไปก็คงได้ไปเจอกันนะครับผม มาจะเจอใครบ้าง ก็เนี่ยจะเจอ เอ่อ พวก เนี่ย สามเขา เอ่อ สู้กันเองอีกแล้ว สู้กันเองอีกแล้ว อืม สู้กันในน้ำเลยเท่ไปเลย แล้วก็สโกซอรัสตรงนี้นะครับผม ว่าคงไม่เจอหรอกถ้าอย่างนี้ เอ่อ นี่ทีเล็กอีกตัวหนึ่งนะครับเดี๋ยวดูนะ มีตัวเล็กๆด้วย ดูดูดูมันจะเป็น มันต้องไปล่า ดมดมดม อื้อหือ น่ารักไหม นี่ที่ขึ้นเตือนเนี่ยคือไดโนเสาร์มันสู้กันเองนะครับ ทำอะไรกับมันไม่ได้เลย เราขับรถมาชนมันไหม เราขับรถมาเยี่ยมมันไหม ลองดูไหมล่ะ ลองดูไหมล่ะ จริงๆแล้วเกมมันต้องทำแบบดึงให้คนเข้ามาดูที่สวนสัตว์เยอะๆนะครับผมแต่เราก็แบบไม่เอาอะ เราเคยเล่นบ่อยแล้ว เราจะเล่นแบบว่าสร้างแบบ จินตนาการว่ามันเป็นแบบ พื้นที่ที่ อนุรักษ์ โอเค นี่นะครับผม เราต้องขับรถตีขึ้นเขาไปแล้วก็เลี้ยวขวา เพื่อไปเจอมันนะครับ ยิ่งขับฮอก็ได้แต่ว่าขับรถจะดีกว่า แต่ว่า โอเค อื้อหือ ทำไมบรรยากาศมันดีจัง
They did this in the wild.
อ้อมีคนคุยด้วย
Now they can fight in captivity.
โอ้โห สวิตช์แคมเมราได้ไหม อ๋อนั่งไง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 เจอแล้วเจอแล้วเจอแล้ว ถ่ายรูปถ่ายรูป เอ้าไปไหนแล้ว นั่นไง มาเปิด <laughs> เรามาเปิดเพลง โอเค จะไปหา T-rex กันนะครับ ได้ยินเสียงผมไหมเนี่ย ผมต้อง พูด สู้กับ ลำโพง โว้ โอ้เราทะลุไม่ได้เลยนะเนี่ย หรือว่าเราแค่ขับชนต้นไม้เฉยๆ โอ้ยป่ามันไอ้นั่นมากเลย รู้แล้วงั้น เอ้ยรถอย่าเพิ่งกลับ นี่อย่าเพิ่งกลับ ฉัน ไปดูทีเลย อยู่ไหนเนี่ย มาถ่ายรูป ไม่เจอใครเลย อยู่ตัวเล็ก นอนลงเดินดีกว่า เฮ้ย ไปเลยเหรอ บาย ได้ยินเสียงละ ไอ้ชิปมาแล้ว แต่ว่ามันไม่เห็นเราไง งั้นเอารถมา รถมา อย่าเพิ่งไปรถ สู้ สู้ <laughs> มา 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 เดี๋ยวคอยดู เดี๋ยวดูนี่ นี่เรียกเป็นหมาเลย มานี่ เอ๊ะ ไม่รู้อะไรซะแล้ว มานี่ แสดงว่าเราเรียกให้มันไปสู้กันได้ โอ้ ใช่ไหม มาค่อยๆมา ลูกค่อยๆมา มามามาออกมา ถึงยังเนี่ย ใกล้แล้วใกล้แล้ว มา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 ตรงนี้ โอ้จะอ้วก ดูสิ ดูมาแปลกที่แล้ว หรือต้องเจอใครบ้าง ไม่เลิก เอาใหม่ เดี๋ยวนะครับ ดึงมาดูกลางวงข้างในแล้ว ดูซิเขาจะทำตัวกันยังไง อันนี้เป็นที่โล่งนะครับผม สำหรับนู่นๆๆสู้กันทางซ้าย ขับรถซิ่ง อ๋อฉันมาแล้ว ดูสิเขาจะทำยังไง โอ้โห พวกเยอะเลย เพลง เราดูนะครับว่าเขาจะทำยังไงต่อไป ขอบคุณที่รับชมจนถึงตอนนี้ สวัสดีครับ ไปแล้วครับ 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 ดูเจอกับสเตโกซอรัสครั้งแรก เอ้า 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 กลับ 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 ไม่เอา กลัว กลัว มาคนเดียว สุดท้ายนะเขาก็จะหิว สร้างนี้เผื่อไว้หน่อยแล้วกัน เผื่อเขาอยู่ได้ แต่มันต้องล่ากินสิ อืม พอแล้ว